บอกว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับทั้งคู่อะค่ะจะรู้ว่าสนิทสนมมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
ครับ
อืมใช่ครับ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีกว่า
ห้า ห้าปีครับตอนนั้นไปเรียนพิเศษที่เดียวกันแล้วเจอกันแต่ว่าก็เจอกันแต่ว่าไม่คุยกันเลย
ไม่คุยกันเลยครับ
ก็ไม่ได้รู้จักกันแหละก็คือเห็นหน้าว่าเรียนที่เดียวกัน
ใช่จนเขามาทัก
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ ย
เข้านาดาวแล้วถึงทักครับตอนนั้นนะผมเข้าแล้ว
อืม
เรียนเรียนแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่ามันมันจะต้องมีเวิร์กช็อปที่ไปด้วยกันแล้วเราก็เหมือนกับว่าก็ไม่มีเพื่อนแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยที่นาดาวมีใครไปบ้างแล้วเขาก็ส่งส่งรูปส่งชื่อมาแล้วเฮ้ยไอคนนี้มันอยู่ในห้องเรียนพิเศษเดียวกับเรานี่หว่า
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็เลยเดินเดินไปสร้างมิตรไว้ก่อนจะได้แบบไม่เหงาอ่าไป
เอ้
อ๋อเป็นคนแบบเหมือนเคยเจอกันมาก่อนอะไรอย่าง
ย ดี
ใช่
งี้ก็จะได้แบบ
เออ
เขาอยากคุยกับผมมานานแล้ว
อ๋
ใช่ไหมะ
ใช่เหมือนพอผมเข้าไปคุยเขาก็ได้ใจ
อ
ก็เลยคุยใหญ่เลย
เขาก็ ใช่คือเป็นคนอย่างนั้นแหละทำเป็นเก๋ไก๋ทำเป็นแอบฟอร์ม
โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
คือคือคือพอเข้าไปทักปุ๊บยิ้มเงี้ย
ครับครับ อ๋อ
ไอ้ยิ้มอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ในที่สุดก็คุยกับฉันก่อน
สวัสดี
อืม
เราพีพีอะไรเงี้ยก็แบบยิ้มอาการออกอาการ
อ่า
โอ้
ออก
<laughs> นี่แสดงว่าต้องรู้ใจกันดีแน่นอน